สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็เหมือนเดิมครับวันที่วันที่สี่นะครับสี่ วันอาทิตย์นะครับมิถุนายนนะครับ ผมเดือนมิถุนายนนะครับผม นี่นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์นี่วันที่ห้านี่ปิดนะครับไปรษณีย์หยุดก็เลยต้องมาส่งวันอาทิตย์นะครับ ก็มาส่งเครื่องหยอด อ่าข้าวโพดนะครับสองแถวนะครับผมสองแถว จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ ส่งอำเภอเสริมงาม เอ้ยพูดผิดนะครับ ส่งอ่าอำเภอจำไม่ได้นะครับ ส่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตัวนี้ ฉะเชิงเทรานะครับ อ่า รุ่นนี้ก็หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับหนึ่งเมตรสิบ หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ระหว่างขานี่จะห่างอยู่ที่ หกสิบห้าเซนนะครับ ประมาณหกสิบห้าเซน นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ เลื่อนปรับขยับได้นะครับ ตัวนี้ ยืดเข้ายืดออกได้นะครับ จานคู่ใบขี้เมานะครับ ก็สองแถวนะครับสองถังหยอดข้าวโพดหนึ่งถังหยอดปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยเป็นถังเป็นถังสแตนเลสนะครับผม ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ แถมสลักสามตัวจานหยอดเพิ่มหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ ส่วน เครื่องหยอดข้าวนี่ครับ ส่งอำเภอเสริมงามนะครับ อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับผม หกแถวนะครับหกแถวจานคู่แบบบูทนะครับ จานแบบบูทนะครับผม หมุนดีเหมือนกันนะครับ จานบูทสิบสองนิ้วใหญ่นะครับสิบสองนิ้วใหญ่ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างขาจะห่างยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน ความสูงจากพื้นประมาณหกสิบเซนได้นะครับ ตัวนี้ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ประมาณถังละประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ตัวนี้ นะครับ จานหยอดแถมหนึ่งคู่สลักแถมแถมสามตัวนะครับ ตัวนี้ ลงเป็นหลุมเป็นกอกับลงแบบโรยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับด้านหลัง เครื่องหยอดข้าวนั่งขับ อันนี้ก็หยอดข้าวโพด นะครับ หยอดข้าวก็ใส่ได้ตั้งแต่สิบสี่แรงขึ้นไปนะครับ จนถึงสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ตัวนี้ นะครับรถไปรษณีย์คันใหญ่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ